พอแต่งงานกันไป ทำไมผู้หญิงต้องยอมสามีด้วย
นี่ทำไมรสชาติมันห่วยแตกแบบนี้วะอาหารง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่อร่อยอีกอะ นี่ผมแต่งงานกับคุณไปเพื่ออะไรวะฮะ
เออเดี๋ยวหนูไปทำใหม่ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องละผมไม่กินละคุณกินเองเลย
ไฟไฟ ไฟมันทำเกินไปหรือเปล่ามะนาว
ก็หลังจากที่หนูคลอดลูกหนูก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะ พี่ไฟเป็นคนทำงานหาเงินเข้าบ้านตลอด เขาคงจะเหนื่อยแหละค่ะฉันก็อยากทำให้เขาสบายใจ
แต่เมื่อก่อนก่อนที่แกจะแต่งงานเนี่ย แกไม่เคยต้องมาทนกับอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วทำไมตอนนี้แกถึง
ก็คงอยากเป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็ภรรยาที่ดีของสามีนะคะ พี่ไฟช่วยทิ้งให้ลงถังขยะหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ดิ
มันยังไม่ลงเลยนะพี่
อะไรวะ ทำก็บ่นไม่ทำก็บ่น นี่ รู้อะไรปะพี่เป็นคนหาเงินเข้าบ้านนะเว้ยหนูไม่ได้ที่ทำงานบ้านก็ทำไปดิอย่ามาสั่งมากได้ปะ
พี่ไฟทำไมดื่มมาเยอะขนาดเนี้ยแล้วกลิ่นเนี่ยหึงเลยลูกจะนอนได้ยังไง
กินเยอะอะไรกันนะฮะดื่มไปนิดเดียวเอง
แล้วที่คอเสื้อไปโดนอะไรมาไม่ใช่สาวๆในบริษัทใช่ไหม
โอ้ย น่าเบื่อว่ะ นี่รู้ตัวปะ ว่าหนูเนี่ยเหมือนป้าแก่ๆที่ถามนู่นถามนี่อยู่ได้อะ พี่เป็นคนเก่งนะเว้ยทำงานก็เก่งแถมยังมีเสน่ห์อีกอะ ก็ต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วปะที่จะมีผู้หญิงเข้าหา หนูจะพูดอะไรอะหัดดูสารรูปตัวเองบ้างนะ
นี่พี่ไฟ ถ้าไม่ใช่เพราะหนูคลอดลูกแล้วนะพี่
โอ้ยหยุด บ่นนู่นบ่นนี่อยู่ได้อะน่าเบื่อชิบหายเดี๋ยววันนี้พี่ไปนอนข้างล่างแล้วเว้ย
แต่เมื่อก่อนไฟเขาดูแลแกดีมาก ทำทุกอย่างให้แก แต่ทำไมตอนนี้เขาถึงเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนเลยอะ พี่จะบอกให้นะ ตอนที่แกท้องหรือว่าแกคลอดลูกแล้วเนี่ย ไฟเขาควรจะใส่ใจแกมากขึ้น ควรจะแบ่งเบาภาระแกมากกว่านี้สิ
ก็เพราะว่าหนูไม่มีงานทำไงคะก็ต้องพึ่งให้เขาเลี้ยงดู ทุกคนก็พูดกันไม่ใช่เหรอคะว่าผู้ชายจะอดทนจนกว่าจะมีลูก พี่ตากโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มีสามีที่ดีแบบนี้
ไม่ได้เป็นเพราะว่าพี่โชคดีหรอก แต่เป็นเพราะว่าพี่เนี่ยเข้าใจธรรมชาติของคน พี่ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเนี่ยต้องฝืนใจกับอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วพี่ก็เข้าใจความสำคัญ ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องทำเพื่อตัวเองเป็น
โหที่รัก ไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ก็ได้ เรื่องหาเงินนะปล่อยให้เป็นหน้าที่พี่เองหนูท้องอยู่นะเนี่ย
ไม่ได้หรอกพี่ หนูก็ต้องการที่จะหาเงินเหมือนกัน เพราะหนูก็อยากจะทำเพื่อพี่ แล้วก็เพื่อลูก หนูจะเอาแต่รอให้พี่หาอย่างเดียวได้ยังไงล่ะ
โอเคครับพี่เข้าใจแล้วงั้นก็ตามใจหนูแล้วกันนะแต่ว่าอย่าฝืนทำมากเกินไปล่ะ พี่เป็นห่วง ที่รัก ดูผู้หญิงคนนี้ดิชอบส่งรูปเซ็กซี่มาให้พี่ดูอ่ะแถมยังเป็นเพื่อนร่วมงานพี่ด้วยนะต้องเจอหน้ากันอีกแบบนี้จะสู้หน้ากันยังไงมันแย่จริงๆเลย
พี่ก็ไม่ต้องไปสนใจเธอสิ แค่นั้นเอง
งั้น งั้นพี่ถามอะไรหน่อยสิหนูไม่กลัวว่าพี่จะไปมีคนอื่นเหรอ
ผู้ชายเนี่ยมันจะซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์อ่ะ มันก็อยู่ที่นิสัยแล้วก็ทางเลือกของเขา หนูไม่สามารถที่จะไปควบคุมพี่ได้หรอกนะ แต่ หนูเป็นเมียหลวงพี่ แล้วหนูก็ให้พี่เนี่ยยกทุกอย่างเป็นของหนูหมดแล้ว พี่จำได้ไหมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือว่าลูก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าวันหนึ่งพี่นอกใจหนูไปมีคนอื่น พี่จะไม่ได้อะไรไปแม้แต่อย่างเดียว
โอ้โห <laughs> พี่เข้าใจแล้วจ้ะพี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกมีแต่ไอ้พวกผู้ชายสองใจเท่านั้นแหละที่มันทำแบบนั้นได้พี่ออกจะรักเมียรักลูกขนาดนี้
แล้วตอนนี้เนี่ยหนูก็มีลูกแล้ว หนูห่วงลูกมากกว่าอีก
อืมจริงหรือเปล่าเนี่ย พี่กับตั๊กเนี่ยแต่งงานกันมาสามปีเราเข้าใจกันหมดนะว่าพูดอะไรเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีใครละเลยใครเลยแต่ที่ไฟกลายเป็นคนแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามะนาวทุ่มเทกับไฟมากเกินไป จะลืมใส่ใจตัวเองหรือเปล่า
ก่อนแต่งงานหนูก็อยากหาคนที่พึ่งพาได้อะค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมมันถึงเหนื่อยกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องห้ามฝืนใจตัวเองอีก พี่เข้าใจนะว่ามันเป็นชีวิตหลังแต่งงานอะแต่นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว เราต้องเดินด้วยตัวเอง ต้องพึ่งพาตัวเอง เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าเราทำได้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเลย
ได้ค่ะ พรุ่งนี้หนูจะทำให้ดีกว่าเดิม
ดีมาก
อย่าพึ่งคนอื่นจนมากเกินไป จงเป็นเสาหลัก
และไม่ว่าเมื่อไหร่ ต้องให้ตัวเองมาก่อนเสมอ